สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านครับมาติดตามกันต่อนะครับสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยคุณผู้ชมสำหรับรายการนี้คุณผู้ชมครับห้ามพลาดนะเป็นอีกหนึ่งรายการนะครับที่จะแข่งขันต่อจากนี้ก็คือวอลเลย์บอลหญิง รุ่น U21 นะครับหรือว่ารุ่นอายุต่ำกว่า 21 ปีซึ่งทีมชาติไทยจะเดินทางไปแข่งขันที่เม็กซิโกนะครับเป็นการชิงแชมป์โลกปี 2023 ในรุ่น U21 นะคุณผู้ชม ซึ่งเป็นเวทีอันทรงเกียรติอีกครั้งนะครับสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับสำหรับแมตช์การแข่งขันนี้รายการนี้นะคุณผู้ชมทีนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับน้องเฟิร์นเบอร์ 12 นะครับที่อยู่ในรุ่น U19 เนี่ยนะครับได้ไปต่อนะคุณผู้ชมมีชื่อติดทีมชาติรุ่น U21 นะครับซึ่งจะแข่งขันชิงแชมป์โลกต่อจากนี้ และที่สำคัญนะครับมีการประกาศรายชื่อจากสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยแล้วนะครับสำหรับ รุ่น U21 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่จะเดินทางไปแข่งขันชิงแชมป์โลกนะครับที่ประเทศเม็กซิโกในปี 2023 รวมถึงเขาก็จะบอกสถาบันด้วยนะครับแล้วก็จังหวัดด้วยนะคุณผู้ชมทีนี้นะครับวันเวลาตารางการแข่งขัน ทีมชาติไทยอยู่กลุ่มไหนเจอกับทีมชาติไหนบ้างนะครับอยู่ในกลุ่มไหนมีชาติอะไรบ้างแข่งขันเวลาไหนวันไหนถ่ายทอดสดยังไงนะครับเดี๋ยวแอดมินจะแจ้งรายละเอียดเรื่องนี้ให้ฟังรวมถึงประวัติโดยย่อของน้องเฟิร์นเบอร์ 12 หัวเสาตัวฉกาจของทีมชาติไทยในขณะนี้นะครับคุณผู้ชม สำหรับตอนนี้นะครับสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้ประกาศรายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยรุ่นอายุต่ำกว่า 21 ปีหรือว่าเรียกว่า U21 เนี่ยนะครับเข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงรุ่นอายุต่ำกว่า 21 ปีชิงแชมป์โลกปี 2023 โดยมีรายชื่อดังต่อไปนี้นะคุณผู้ชม สำหรับเซตเตอร์นะครับประกาศรายชื่อออกมาแล้วธนวรรณอรุณเมืองมหาวิทยาลัยกรุงเทพ อริศลาลุนไทยสงฆ์โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 หัวเสาก็จะมีจันทิมา นรทัศน์โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 สิริวัลดีแก้วมหาวิทยาลัยศรีปทุมนี่อยู่กรุงเทพนะครับแล้วก็ พิญญดาโต๊ะพ่อมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กรุงเทพนะครับวริศลาศรีทาเลิศโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 ก็อยู่ที่นนทบุรีนั่นเองนะคุณผู้ชม แล้วก็ตำแหน่งบีหลังนะครับจะมีอชิระยาพร กำใจบุญมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตกรุงเทพ นันทพัฒน์ มูลจคำมหาวิทยาลัยศรีปทุมกรุงเทพ แล้วก็ตำแหน่งบอลสั้นนะครับ middle block จะมีสุชานันท์ แน่นอุดรมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต นันทิการธัญภูมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต วารุณีการรำวิทยาลัยนครราชสีมาอันนี้อยู่จังหวัดนครราชสีมานะครับแล้วก็ริเบโรตัวรับอิสระนะคุณผู้ชมก็จะเป็น ปาริตาทองคำมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีปทุมธานีนะครับ นี่ก็เป็นรายชื่อนะครับสำหรับนักกีฬาแต่เอ๊ะทำไมมีตัวรับอิสระคนเดียวอันนี้แอดมินก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทีนี้นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ แล้วก็ผู้ฝึกสอนนะครับดังนี้ก็คือ อัจฉริยะแว่นรำผู้จัดการทีมว่าที่ร้อยตรีธนกฤษอินเลี้ยงหัวหน้าผู้ฝึกสอนสุบันพวทองผู้ช่วยผู้ฝึกสอนวนิดาเพชรรัตน์ ผู้ช่วยผู้ฝึกสอน สุธามาศสุทธิวิริยะกุลนักกายภาพนายแพทย์ นรศักดิ์สุว จิตตานนท์แพทย์ประจำทีมนะครับนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดนะคุณผู้ชมทีนี้นะครับสำหรับการแข่งขันก็คือวอลเลย์บอลหญิงรุ่น U21 ของทีมชาติไทยจะเดินทางไปแข่งขันชิงแชมป์โลกปี 2023 นะครับระหว่างวันที่ 18 ถึง 26 สิงหาคมณเมืองเลออนและเมือง อักวัสกาเลียนเตสประเทศเม็กซิโกนะครับโดยจะออกเดินทางในวันที่ 14 สิงหาคมที่จะถึงนี้นั่นเองนะคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่านะครับอีกไม่กี่วันนะครับก็ทำการแข่งขันแล้วคุณผู้ชมก็เป็นกำลังใจให้นะทีนี้นะคุณผู้ชมสำหรับแต่ละชาตินะครับที่เข้าร่วมการแข่งขันเนี่ยนะครับในรายการนี้วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกนะครับในรุ่น U21 ปี 2023 นะครับหรือในชื่อของ Women U21 นะครับ 21 เนี่ย World Championship ซึ่ง มีกรุ๊ป A กรุ๊ป B กรุ๊ป C กรุ๊ป D มี 4 กรุ๊ปนะครับ แต่ละกรุ๊ปเนี่ยนะครับจะมีทั้งหมด 4 ทีมชาตินะคุณผู้ชม สำหรับทีมชาติไทยนะครับจะอยู่ในกรุ๊ป A นะครับกรุ๊ป A เนี่ยจะประกอบไปด้วยเม็กซิโกอียิปต์ไทยแล้วก็ญี่ปุ่นส่วนกรุ๊ป B เนี่ยจะเป็นอิตาลี บราซิล โดมินิกันแล้วก็ตุนิเซีย ส่วนกรุ๊ป C นะครับจะมีเซอร์เบียโปแลนด์อาร์เจนตินาแล้วก็จีน กรุ๊ป D นะครับจะมีสหรัฐอเมริกาเนเธอร์แลนด์ตุรกีแล้วก็คิวบานะครับนี่คือแต่ละกรุ๊ปทั้งหมดนะครับรวมแล้วเนี่ย ชิงแชมป์โลกในนัดนี้นะครับจะมีทั้งหมด 16 ทีมนะครับสำหรับวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรุ่น U21 หรือว่ารุ่นอายุต่ำกว่า 21 ปีนั่นเองนะคุณผู้ชมทีนี้นะครับสำหรับทีมชาติไทยนะครับอยู่ในกรุ๊ป A มีโปรแกรมการแข่งขันนะครับตามเวลาประเทศไทยนะคุณผู้ชมดังนี้ครับ สำหรับวันที่ 18 สิงหาคม 2566 จะเป็นวันแรกที่เราทำการแข่งขันนะครับเราจะแข่งขันเนี่ยนะครับถ่ายทอดสดเวลาตามประเทศไทยก็คือ 6 โมงนะครับ 6 นาฬิกาอียิปต์จะพบกับไทย แล้วก็แมตช์ต่อมานะครับจะเป็นวันที่ 19 สิงหาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกานะครับเม็กซิโกจะพบกับไทย แล้วก็อีกแมตช์หนึ่งนะครับเป็นวันที่ 20 สิงหาคม 2566 เวลา 6 นาฬิกาไทยจะพบกับญี่ปุ่นนี่ก็คือแข่งขันแบบพบกันหมดในกลุ่มนะคุณผู้ชมเป็นรอบแบ่งกลุ่มนะครับแล้วก็จะนำไปสู่ รอบที่ลึกต่อไปนะครับเดี๋ยวแอดมินจะแจ้งรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าลึกต่อไปเนี่ยเขาจะคัดเอากี่ทีมนะครับแล้วก็จะไปสู่รอบลึกต่อไปอย่างไรนะครับทีนี้นะคุณผู้ชมหลายท่านอยากจะรู้นะครับประวัติเกี่ยวกับน้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศนะครับซึ่งเป็นตำแหน่งหัวเสาตัวฉกาจดาวรุ่งของทีมชาติไทยนะครับรุ่น U19 ตอนนี้เลยก็ว่าได้แล้วก็ที่สำคัญน้องมีคะแนน top score นะครับอย่างเช่น Best Scorer นะครับแล้วก็ Best Attacker นะครับซึ่งอยู่อันดับ 2 และอันดับ 3 ของโลกนะคุณผู้ชมสำหรับรุ่น U19 เนี่ยถือได้ว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับสำหรับการเล่นของน้องนะครับทีนี้นะครับสำหรับประวัติโดยย่อของน้องนะครับน้องเฟิร์นเนี่ยนะครับตำแหน่งหัวเสาดาวรุ่งวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยซึ่งส่วนสูงนะครับ174 เซนติเมตรคุณผู้ชม เกิดเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 2548 นะครับปัจจุบันเนี่ยน้องอายุ 17 ปีย่าง 18 ปีนะคุณผู้ชมมีภูมิลำเนานะครับอยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญนะถือเป็นนักกีฬาสายเลือดใหม่นะครับที่มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็พร้อมเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทยนะครับในวอลเลย์บอลหญิงชุดใหญ่ต่อไปนะคุณผู้ชมทีนี้นะครับสำหรับน้องเฟิร์นซึ่งเคยศึกษาอยู่โรงเรียนเดิมเนี่ยนะครับจะเป็นโรงเรียนคำปอแก้วคำไหลที่จังหวัดบ้านเกิดก็คืออำนาจเจริญนะก่อนย้ายมาเรียนต่อที่โรงเรียนนคร นนท์วิทยา 6 นะครับจนสามารถขึ้นไปเล่นให้กับสังกัดสโมสรนครนนท์ได้คุณผู้ชม นอกจากนี้นะครับเฟิร์นวริศราเนี่ยนะครับที่อายุยังน้อยวัยเพียงระดับมัธยมยังทำให้กลายเป็นที่จับตามองในวงการลูกยางทีมชาติไทยเลยนะครับโดยได้มีโอกาสเข้าร่วมนะครับซึ่งไปในลีกของเวียดนามด้วยนะครับแล้วก็ผลงานที่ผ่านมาช่วยทีมชาติไทยไปเยอะเหมือนกันนะครับอย่างเช่น ไปช่วยคว้าเหรียญทองซีเกมครั้งที่ 32 ที่ประเทศกัมพูชาแล้วก็ยังมีที่จับตามองลีกต่างประเทศก็มีนะคุณผู้ชมนะซึ่งต้องเรียกได้ว่านะครับผลงานขนาดนี้เป็นที่โดดเด่นแล้วก็เข้าตากรรมการมากเลยนะคุณผู้ชมแอดมินเชื่อว่าต้องมีต่างชาตินะครับเข้ามาจับจองจับตามองแน่ๆสำหรับน้องเฟิร์นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเล่นลีกต่างประเทศนั่นเองนะคุณผู้ชมก็ว่ากันไปนะครับก็ขอชื่นชมน้องเฟิร์นนะครับวริศราศรีทาเลิศนะครับหมายเลข 12 หัวเสาตัวฉกาจของทีมชาติไทยณขณะนี้นะครับที่สังกัดรุ่น U19 นะครับแล้วก็จะไปสู่รุ่น U21 ต่อไปในการแข่งขันชิงแชมป์โลกปี 2023 นั่นเองนะครับ นี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดคุณผู้ชมซึ่งแอดมินจะรีบสรุปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ รายละเอียดนะครับการแข่งขันของวอลเลย์บอลหญิงรุ่น U21 นะครับที่จะเดินทางไปแข่งขันที่เม็กซิโกนะครับแล้วก็จะบอกรายละเอียดต่างๆรวมถึงโปรแกรมการแข่งขัน ในรอบที่ลึกไปอีกนะครับก็ติดตามชมกันต่อไปนะคุณผู้ชมก็เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับวอลเลย์บอลสาวไทยนะครับเรามีนัดกันอีกแล้วนะครับก็จะเชียร์ในรุ่นต่อไปคือรุ่น U21 หลังจากจบรุ่น U19 แล้วนั่นเองนะคุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับแล้วท่านจะได้ไม่พลาดการสรุปผลวอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ